กิจกรรมรับซื้อคืนหรือกิจกรรม Universal Buyback กลับมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่อยากจะได้คริสตัลเอาไว้พัฒนาตัวละคร บางคนที่อาจจะเพิ่งเล่นเกมนี้หรือว่าไม่เคยผ่านกิจกรรมนี้มาก่อนก็จะงงว่าเอ๊ะกิจกรรมนี้มันคืออะไรแล้วมันจะได้ตั๋วหรือว่ารูปแบบมันเป็นแบบไหน ใครที่เล่นเกม ROX อยากจะเติมเพชรเติมเกมอยากจะพัฒนาตัวละครง่ายๆ วันนี้เพียงแค่แอด Line ID @richmanshop เติมเพชรใช้เพียงแค่ UID เท่านั้นเติมง่ายเติมไวผ่อนได้มีเงินคืน ที่สำคัญถูกกว่าเติมเองในเกมไม่ว่าจะเกม ROX หรือ Ragnarok ตระกูลไหนๆทาง Richman Shop ก็มีให้บริการเติมทั้งนั้น จะเติมเองผ่านทางเว็บไซต์ richmanshop.com หรือจะแอด Line ID มีตัว @ นำหน้าที่ @richmanshop ไปให้พนักงานเขาเติมให้ก็ได้เช่นเดียวกัน ยังไงนึกถึงร้านเติมเกมนึกถึง Richman Shop คุณจะสามารถเข้าร่วมหน้ากิจกรรมได้จากไอคอน Wonderland Fair ตัวนี้ ที่ผมจิ้มจิ้มพอดีผมใช้ iPad ไม่ได้ใช้ตัวคอมพิวเตอร์ก็เลยอาจจะไม่ได้มีเมาส์ให้ดู แต่ว่าที่ผมจิ้มจิ้มอยู่ตัวนี้มันจะมีเขียนไอคอนว่า Wonderland Fair คุณกดเข้าไป มันจะขึ้นหน้าจอมาแบบนี้ให้คุณเห็นด้านซ้ายบนสุด Valor Set Sail ที่มันเป็นรูป Mastering ถือดาบ แล้วนั่งอยู่บนเรือขยับขยับอยู่ซ้ายบนนี้ คุณจิ้มไอคอนมันจะมีให้คุณอยู่ 2 อัน 2 ลูกศรคือ Nautical Log กับ Dockyard Market ตัว Nautical Log จะเป็น quest ต่างๆ ให้คุณได้ทำ พอคุณทำคุณก็จะได้แต้ม ได้ตัวเหรียญ ได้ตัวแต้ม แต้มตัวนี้สะสม มันจะเพิ่มตัว Milestone ข้างล่างนี้ให้ เมื่อคุณได้ 100 แต้ม คุณก็จะกดกล่องสมบัติรับของได้ สำคัญมันอยู่ตรงที่ตอนที่คุณได้ 550 แต้มคุณจะได้ตั๋วการซื้อขายตัวนี้เพิ่มมาอีก 30 ใบ อันนี้เป็นหนึ่งในวิธีที่จะทำให้คุณได้ตั๋วตัว Universal Buyback มา 30 ใบ ตัว quest คุณสามารถอ่านได้ว่าแต่ละวันแต่ละ quest มันให้คุณทำอะไรบ้าง เช่น อัปเกรด 3 ครั้ง Enchant 2 ครั้ง ตีบวก 2 ครั้ง อะไรพวกนี้ คุณก็ทำตาม quest มันไปเรื่อยๆ ก็จะได้แต้มมาเพื่อที่จะเอาไปเปิดกล่องสมบัติ แล้วให้มันได้ตั๋วอยู่ตรงที่ 550 แต้ม ไอคอนอีกอันหนึ่งอันนี้จะยากๆซะหน่อย หรือว่าอาจจะไม่ยากก็พูดง่ายๆว่าคุณจะต้องซื้อของในตลาดกลาง โดยใช้ตัวคริสตัลซื้อ 500,000 คุณจะได้ตั๋วเพิ่มมา 30 ตั๋ว แล้วก็ตั๋วขยายการใช้งานอีก 30 ตั๋ว ไล่ไปเรื่อยๆ สูงสุดคือ 3 ล้าน คุณซื้อในตลาดกลางไม่รวมขายซื้ออย่างเดียว ซื้อในตลาดกลาง 3 ล้านคริสตัล total ทั้งหมดคุณก็จะได้ตั๋วเพิ่มมาอีก 200 ใบ เท่ากับว่ากิจกรรมนี้ก็ตามที่มันบอกแหละว่ามันรับซื้อคืน 3 ล้านคริสตัล ถ้าคุณไม่ได้ทำกิจกรรมซื้อในตลาดกลาง คุณจะมีโควต้าในการขายอยู่แค่ล้านคริสตัล โควต้าในการขายล้านคริสตัลมาจากตั๋วตัวนี้ที่คุณทำ quest แล้วได้ 550 แต้ม ไปเปิดกล่องสมบัติ คุณจะได้ตั๋วเพิ่ม 30 ใบ อีกอันหนึ่งคือคุณทำบรรดา quest ประจำวันจนคุณได้ไอตัวแต้ม Activity ครบ 100 แต้ม พอครบ 100 แต้ม คุณเข้ามาที่ไอตัว Nautica Lock ตัวนี้แหละ คุณจะได้ตั๋วเพิ่มมาอีกวันละ 5 ใบ กิจกรรมมันมีทั้งหมด 14 วัน เท่ากับถ้าคุณไม่ทำการซื้อในตลาดกลาง คุณจะมีโควต้าขายอยู่ ตัวนี้ 5 ใบ กิจกรรม 14 วันก็คือ 70 ใบ รวมกับไอตัวกล่องสมบัติ 30 ใบ ก็รวมเป็น 100 ใบ คุณจะมีสิทธิ์ซื้อคืนได้ หรือว่าพูดง่ายๆว่ามีสิทธิ์ได้ตัวคริสตัลจากตัวกิจกรรมมันแค่ 1 ล้านคริสตัล 1 ล้านคริสตัลนี่ไม่รวมหักภาษี มันจะมีการหักภาษีอยู่ด้วย ก็ได้จริงๆไม่ถึง 1 ล้านคริสตัลหรอก แต่ถ้าคุณทำการซื้อในตลาดกลางตามแต้มตัวนี้จนได้ครบ 3 ล้านคริสตัล คุณก็จะสามารถได้ตัวคริสตัลคืนมาทั้งหมด 3 ล้านเช่นเดียวกัน ยังไม่รวมหักภาษี รูปแบบกิจกรรมเป็นแบบนี้ วิธีการใช้หลังจากที่คุณได้ตั๋วมา มันจะมีอยู่ 2 วิธี อย่างแรกก็คือกดเข้าไอตัวไอคอนตัวนี้เช่นเดียวกัน แล้วก็ไปเลือกที่ Dockyard Market กด Go Now มันจะวิ่งไปที่ NPC อย่างที่ 2 ถ้าคุณรู้อยู่แล้วว่ามันต้องวิ่งมาที่ NPC คุณก็มาที่ NPC ตัวนี้เลยตัว Exchange Center ที่เมืองพอนเทล่าแล้วจิ้มเข้าไปเลือกไอคอนตัวที่ 2 Universal Buyback ผมไม่มั่นใจว่าภาษาไทยมันใช้คำว่าอะไร แต่ว่าไอคอนมันจะเป็นไอคอนอันข้างล่างตัวนี้ คุณก็กด มันจะเข้าสู่หน้าจอตามนี้ อย่างตอนนี้ผมมีตั๋วอยู่ทั้งหมด 7 ใบ ผมจะขายคืนได้ 70,000 ก็จะเลือกไอเทมที่ทำการขาย อย่างอันเนี้ยไอเทมมันขายอยู่ที่190,000แต่ผมมีตั๋วอยู่ 7 ใบ ผมจะลองกดดู พอกดปุ๊บคุณเห็นไหม มันจะขึ้นว่าเราจะต้องใช้ตั๋วทั้งหมด 20 ใบ แต่ผมไม่มีนะผมมีตั๋วไม่ถึง 20 ใบ ผมก็จะขายไม่ได้ อย่างตอนนี้ผมเลือกของมาทั้งหมด 6 ชิ้น มูลค่ารวมมันคือ 19,992 ซึ่งมันใกล้เคียงกับ 20,000 มากที่สุดแล้ว มันจะใช้ตั๋วแค่ 2 ใบ ผมก็จะเลือกแบบนี้เพื่อให้มันได้คุ้มที่สุด คือพูดง่ายๆ เราต้องพยายามเลือกของให้มันได้ใกล้เคียงกับจำนวนตั๋วที่เราใช้มากที่สุด ใช้ตั๋ว 2 ใบ คุณจะขายได้ 20,000 คุณก็ต้องเลือกของที่มันมีมูลค่ารวมกันแล้วใกล้เคียง 20,000 เพื่อที่เราจะไม่ได้เสียเปรียบระบบมากเกินไป แต่พอขายเราจะได้คริสตัลคืนมาจริงๆ 17,992 ก็อย่างที่แจ้งว่ามันมีการหักตัวภาษีอยู่ประมาณ 10% ผมก็จะเลือกกดขายไปเรียบร้อยก็จะได้คริสตัลคืนมา หลักการในตัวกิจกรรมเป็นประมาณนี้ มีเวลาทำกิจกรรมอยู่ทั้งหมด 14 วัน ยังไงใครที่ไม่เข้าใจหรือว่าใครที่ดูคลิปนี้แล้วงงก็ลองพิมพ์สอบถามมาอีกทีหนึ่งแล้วกัน